ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านม่วงนาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต ห้า ค่ะ
โรงเรียนบ้านม่วงนาดี ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สาม ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สามสี่หนึ่งหกศูนย์ มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ สาม บ้านม่วง หมู่ สี่ บ้านนาดี หมู่ หก บ้านโนนสนาม หมู่ สิบ บ้านม่วง และหมู่ สิบสาม บ้านม่วงค่ะ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ นางสาวอมรรัตน์หอพราม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงนาดี นายวัชรพลจันหอม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงนาดี หัวหน้างานบริหารการเงิน นางระดาวรรณสุขใจ หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป นางสาวมนทกาเกศสุพรรณ หัวหน้างานบุคคล นางผ่องพันธ์จุงวันทา และหัวหน้างานวิชาการ นางสาวเข็มจิราบุญทวีค่ะ ข้อมูลข้าราชการครู พนักงานราชการ และลูกจ้างสถานศึกษา ข้าราชการครู ยี่สิบหก คน ครูวิกฤต หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน รวมบุคลากรทั้งหมด สามสิบสาม คนค่ะ ร่วมมือร่วมใจสร้างสรรค์สร้างสุข ห้า จุดเน้นเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ สาม ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สี่ โรงเรียนเขตพื้นที่นวัตกรรม และ ห้า เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยนางสาวอมรรัตน์ หอพาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงนาดี โดยโรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีการดำเนินการขับเคลื่อนสถานศึกษาด้วยหลักการพัฒนาครู ดูแลนักเรียน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สู่การเรียนดี และมีความสุขค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพการสอนของครู สอง ยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ สาม ส่งเสริมการใช้ทรัพยากร สี่ สร้างความสอดคล้องระหว่างแผนและหลักสูตร ห้า สนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพครู หก ส่งเสริมการมีส่วนร่วม เจ็ด สร้างวัฒนธรรมและการพัฒนา แปด สนับสนุนการประเมินผลและการปรับปรุงการสอน โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ครูทุกคนในโรงเรียนได้รับการนิเทศและพัฒนาผ่านกระบวนการ รูปแบบการบริหารจัดการแบบ เก้า เอส Model และนักเรียนโรงเรียนบ้านม่วงนาดีได้รับโอกาสในการพัฒนาการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ระยะเวลาในการดำเนินงาน มีปฏิทิน การนิเทศ การจัดการเรียนการสอนเป็นภาคเรียน และมีการนิเทศด้วยวิธีที่หลากหลาย ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่มีความหลากหลายของระดับการศึกษา ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีสภาพปัญหาคือ ครูจัดการเรียนรู้ได้ไม่เต็มที่ ไม่เต็มหลักสูตร ขาดการใช้สื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำกว่าเกณฑ์ โรงเรียนขาดการประสานงานที่เป็นระบบ ดังนั้นเพื่อส่งเสริมให้เกิดการปรับปรุงคุณภาพการศึกษา การจัดการศึกษาให้ต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านม่วงนาดี จึงดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ เก้า เอส Model มาขับเคลื่อนบริหารการจัดการศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของครูและของผู้เรียนให้เกิดความสมบูรณ์ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ที่จะช่วยให้การจัดการเรียนรู้ของครูมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีกระบวนการและขั้นตอนการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ เก้า เอส Model โดยขับเคลื่อนกระบวนการโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนงานนิเทศภายในสถานศึกษา กระบวนการและขั้นตอนการนิเทศภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีการนำเอารูปแบบการบริหารจัดการแบบ เก้า เอส Model มาใช้ในการดำเนินงาน ซึ่งมีองค์ประกอบและรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง Scan and Analyze Data การสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูล ครูและบุคลากรทางการศึกษา วางแผน จัดการ เรียนการสอน แผนการศึกษา การบริหารงาน กำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย เป้าหมาย และภารกิจที่ชัดเจน การปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ
สอง Set Committee การแต่งตั้งคณะทำงาน โดยโรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีการแต่งตั้งคณะทำงาน การมอบหมายงานให้รับผิดชอบที่ตรงกับความสามารถและมาตรฐานตำแหน่งของครู สาม Set Policy การกำหนดนโยบาย โดยโรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีการประชุม วางแผน กำหนดนโยบาย วางเป้าหมายร่วมกันค่ะ สี่ School of Learning Management Plan การจัดการประสบการณ์เชิงรุก โดยครูทุกคนต้องทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และมีการนิเทศห้องเรียนที่เป็นระบบค่ะ
ห้า Support การให้การสนับสนุนในการดำเนินงานสถานศึกษามีผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามบทบาท หน้าที่ และกระบวนการที่ถูกต้องอย่างมีประสิทธิภาพ และสนับสนุนในทุกๆด้าน หก Supervise and Mentoring การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ และติดตาม โดยการติดตามการจัดการเรียนการสอน และให้กำลังใจแก่ครูและบุคลากรในการดำเนินงาน เจ็ด Summarize การประเมินผล สรุป และรายงาน การประเมินผลและสรุปรายงาน เป็นการประเมินเพื่อปรับปรุง พัฒนา ให้เกิดความต่อเนื่อง มีการนำผลที่ได้ไปปรับปรุง พัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงานปีต่อไป แปด Share and Admiring ยกย่องคำชมเชย โดยการมอบเกียรติบัตร เป็นการแสดงความชื่นชม ทั้งนักเรียน และครูที่มีผลงาน รางวัล และทำสิ่งที่น่ายกย่อง โดยใช้วิธีการมอบเกียรติบัตร เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนคำขอบคุณ เก้า Sustainability Development การพัฒนาสู่ความยั่งยืน ผลจากการดำเนินงาน ทำให้สถานศึกษาได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับภาค จากการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้รูปแบบ เก้า เอส Model และโรงเรียนยังได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสร้างทักษะชีวิต กองทุนนักเรียนยากจน กสศ ซึ่งเป็นโครงการที่ก่อให้เกิดทักษะอาชีพ เพื่อให้มีประสิทธิภาพจึงมีการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อให้การพัฒนาการนิเทศภายในสถานศึกษาเกิดความสำเร็จ โดยมีคู่มือการนิเทศสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยการใช้รูปแบบบริหารจัดการแบบ เก้า เอส Model ผลการดำเนินการและประโยชน์ที่ได้รับ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี มีผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงานนิเทศ โดยครูได้รับการนิเทศและพัฒนา นักเรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาการศึกษาอย่างทั่วถึง และประโยชน์คือทำให้ครูได้ค้นพบแนวทางและออกแบบการเรียนรู้ที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพ และพัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ มีผู้นำโรงเรียนที่มีวิสัยทัศน์ ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการวางแผน พร้อมทั้งมีการสนับสนุนจากชุมชนและผู้ปกครอง ทำให้เกิดความสำเร็จในการดำเนินงานนิเทศ บทเรียนที่ได้รับเป็นการเผยแพร่สิ่งที่เรียนรู้จากการใช้นวัตกรรม ทำให้เกิดการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ชุมชนแห่งวิชาชีพ และเป็นที่ยอมรับ และมีการเผยแพร่ต่อสถานศึกษาต่างๆ โรงเรียนบ้านม่วงนาดี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ